สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ อ้วนไหมเนี่ย วันนั้นเจอ FC ที่เขาบอกว่าพี่ในคลิปก็ไม่ค่อยอ้วนนะ เจอตัวจริงทำไมอ้วนจัง ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดตนะครับ เรื่องของการทำ จัดไฟแนนซ์ที่บอกที่คลิปที่ผม คลิปเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ที่ผมบอกเพื่อนๆว่า เสริมทัพนะครับ บอกเพื่อนๆว่าเสริมทัพใหม่ เสริมทัพเพิ่มเพิ่มทัพ เสริมทัพ หาทัพ เสริมเพิ่มรถอะไรประมาณนี้ ก็คือ ทางเฮียเขาแนะนำเรื่อง รถที่เขาเอาเข้ามาใหม่เรื่องเจ้าของของเจ้า 36 ปี 55 นะครับ ซึ่งราคา 95 เขาขาย 97 ผมต่อได้ 95 แล้วก็หาง 205,000 1.2 ล้านใช่ไหม แล้วผมก็ไปคุยกับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์หนึ่งนะครับไฟแนนซ์ไฟแนนซ์หนึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้ ถ้าทำออกมาได้หางจะส่งประมาณ 4,000 5,000 ส่วนตัวหัวก็จะส่งประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ เฮียก็บอกว่าเดี๋ยวให้บอก เข้าไปว่าขายประมาณ1.4 ล้านแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะทำแบบ เผื่อเรากู้เผื่ออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทำไปทำมาก็ เตรียมเอกสาร หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เซ็นไอ้นู่นไอ้นี่ใช้ของหจกออก ซึ่งหจกเราก็มีอายุประมาณ 2 ปีกว่าแล้วเราก็ ใช้ผมกับแฟนนะครับที่เป็นกรรมการค้ำประกัน พอ ทำเสร็จก็ตามเอกสารโอ้บัญชี ย้อนหลัง 6 เดือนของคนค้ำนะครับ แล้วก็ บัญชีหรือ statement ย้อนหลังของ 6 เดือนของหจกแล้วก็ คนค้ำก็ใช้ผมสองคนบัตรประชาชน แล้วก็สำเนารถ ต่างๆที่เรามีอยู่ก็ให้เอาแนบ ประกอบแล้วก็ พวก เอกสารเกี่ยวกับการยื่นภาษีนะครับ แล้วก็รายได้ จริงๆเขาจะใช้สัญญาจ้างงาน แต่พอเราไม่มีเราก็จะเอารายได้ที่บริษัทต่างๆ จ้างเรานะครับเอามาให้ดูก็ ยื่นไปเอกสารค่อนข้างเยอะ แล้วก็เซ็นไป งบประมาณงบเขาเรียกว่าอะไรว่าเสียภาษีปิดงบประจำปีของการเสียภาษีนะครับ ปี ล่าสุดหรืออะไรประมาณนี้เรายังไม่ได้ปิดงบนะครับเพราะว่าทางเกี่ยวกับเอกสารหรือบัญชีพวกนี้ผมจะจ้าง ผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาจะทำให้เพราะเรามีกันแค่2คนเราไม่สะดวกอะไรเยอะแยะก็เลย มีเป็นการจ้างเป็นเดือนนะจ้างรายเดือนคน ที่เขาทำภาษี เสียภาษีให้ทุกปีอ่ะนะเขายังไม่ทันได้ปิดงบให้นะครับก็เลย ทำให้เรื่องการ ทำรถครั้งนี้รวบรวมทั้งหมดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้กู้ผ่านแต่ไม่ 100% นะครับเขาก็อธิบายหลายๆอย่างให้เราฟังนะครับ ก็ปรากฏว่า ตัว ที่เฮียขายให้อ่ะหัวหางอ่ะ1.2 ล้านใช่ไหม เขาทำให้ผ่านแค่ 47% นะครับเขาเอาอะไรไปคำนวณก็คือเขาเอารายได้ ของผมรายได้หจก.ทั้งหมดรวมกันนะครับ แล้วก็ไปตั้งหักลบหนี้สินหรืองวดรถที่เรามี แล้วก็ พอที่จะส่งงวดคันใหม่ไหมเขายังไม่ได้รวม การคิดของไฟแนนซ์นะเขาไม่ได้รวมรายได้คันที่เราจะเอาด้วยนะเพื่อนลองคิดดูเวลาเรามีรถคันแรกอย่างผมมีรถบรรทุกคันแรกเนี่ยเขาถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเงินเดือนเท่าไหร่รายรับรายได้รายจ่ายเท่าไหร่เขาจะเอาเงินเดือนทั้งหมดนั่นน่ะ ตั้ง แล้วก็ว่ามาส่งงวดคันที่เราจะเอาอ่ะ มันผ่านไหมประมาณนี้ผมจะซื้อหัวลากคันหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องมีเงินเดือน ที่จะส่งคันนี้ได้แต่เขาไม่ได้มองว่าเงินเดือน เราจะมาจากเงินที่จะส่งคันนี้มาจากคันนี้เขาไม่ได้มองงั้นนะเหมือนกันทุกคันเลยที่ออกนะครับอันนี้พูดถึงรถบรรทุกอะเนาะ อย่างเช่นมันก็เหมือนกันมั้งรถเล็กรถบรรทุกอย่างเช่น คันล่าสุดเขาก็จะเอากำไรรายได้ทั้งหมดมาตั้งลบกำไร ลบ งวดรถต่างๆจ่ายค่าคนขับลบไอ้นู่นไอ้นี่นั่นเสร็จแล้วเขาอนุมัติให้ผมแค่ 47% นะ 47% ซึ่งทำอะไรไม่ได้หมายความว่าคันนั้น1.2 ล้าน ผมก็อาจจะดาวอีกประมาณ 4-5 แสน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ไม่ได้ไปต่อนะครับกับเจ้า Isuzu 360 ปี55คันนนโคตรอยากได้เลย โคตรเสียดายเลยทางเฮียก็เต็มที่ช่วยเต็มที่นะครับ เราก็แบบโหอยากได้แบบ ผมกับแฟนนี่คือจริงจังมากนะครับคิดว่าได้แน่ๆนะผ่านแน่ๆ หาแม้กระทั่งคนขับ หาแม้กระทั่งคนขับสับรอแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ ก่อนที่เราจะมาทำคันนี้เดี๋ยวผมเท้าความให้ฟังอ่ะผมนะมีความทะเยอทะยานโดยที่ว่ารอให้พร้อมอ่ะผม พูดง่ายๆว่าผมไม่มีวันพร้อมหลายๆคนเขาก็ห้าม ตั้งแต่มีคันแรกยันคันที่4นี่ทุกคนห้ามไม่มีใครเห็นด้วยแม้กระทั่งพ่อแม่ผมเขาก็ พ่ออาจจะไม่ได้ห้ามนะแต่เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยแม่นี่ก็คือห้ามตลอดนะก็ ว่าเราไม่มีเราจนนะเราจะไปลงทุนทำอะไรขนาดนี้เราจะไปยังไงได้อะไรเงี้ยเราจะมีเงินที่ไหนนะ ก็ความทะเยอทะยานมันไม่จบนะผมมีความทะเยอทะยานมากอยากได้มากนะครับพอทำแล้วเหมือนว่ามันขี่หลังเสือแล้วมันลงไม่ได้นะตอนเนี้ยของผมอ่ะ มีปัญหาเรื่องพอรับงานเยอะก็จะเป็นงานพวกเครดิต แล้วรถร่วมต่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาเงินสดปรากฏว่าผมกลับมาต้องเป็นสำรองจ่ายเขา นะผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะต้องมีเพิ่มและงานเครดิตมันดียังไงใช่ไหมมันทำไมต้องวิ่งใช่ไหม คือถ้าเราเครดิตได้เราก็จะมีงานวิ่งเยอะไงเราสมมติว่าคนจ้างเขาบอกว่าไอ้คันเนี้ยไปเงินสด 5,000 สมมตินะไอ้คันเนี้ยไปเครดิต 5,000 เขาเลือกจ่ายรถเครดิตนะเขาไม่ได้ให้งานคนวิ่งเงินสด นะคือข้อดีของงานเครดิตที่นี่น้อยสามารถเลือกได้บ้างพอรถเยอะๆก็ต้องเอา ปะปนทั้งเงินสดทั้งเครดิต อย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้เรามีงานตอนนี้ก็คือ งานก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้วิ่งทุกคันแต่ว่าผมเหมือนว่ารถร่วมเนี่ยเริ่ม หายไปขายบ้างไปวิ่งผ้าใบบ้าง แล้วก็ไม่ได้อยู่วิ่งด้วยบ้างอะไรเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะทำงานกันบุมๆในตอนนั้นก็คือก็ไม่ค่อยมีรถพอที่สำหรับที่ลูกค้าจะเรียกเรานะครับ แล้วก็ ผมมีความทะเยอทะยานยังไง ผมก็ เคยติดต่อเรื่อง ค่ายหนึ่งที่เป็นค่าย คู่แข่งกับค่ายอีซูซุ เป็นคู่แข่งกับค่ายอีซูซุนะครับแล้วก็ ทำไว้ตั้งแต่ เคยทำเรื่องไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเอาคันนี้แหละแล้วก็มันมี เหตุการณ์หลายๆอย่างที่ไม่ได้เอาก็ผ่านไป พอเรื่องนั้นน่ะ มันกลับมาอีกรอบนึง ก็เขาก็ติดต่อมาว่ามีรถที่เราต้องการเราก็ไปทำเรื่อง ปรากฏว่าผ่านเราก็ไม่ได้ไปรับรถเพราะว่าใช้เงินออกรถค่อนข้างเยอะใช้คำว่าเป็นแสนนะครับก็ไม่ได้เอาเป็นรถใหม่นะ พอเราเงียบอยู่ก็จะมีเซลล์จากชลบุรีนะครับติดต่อมาบอกว่าทำได้ทำให้ออกได้ โดยที่ไม่ใช้เงินเยอะนะพอสุดท้าย วันที่อนุมัติก็ได้ใช้เงินเยอะอีกประมาณแสนกว่าบาทครับก็ไม่ได้ทำแล้วส่วนค่ายที่ไม่ดังที่คนออกกันเยอะๆอีกค่ายหนึ่ง นะครับ รถยุโรปอะเนาะ เขาก็มาเสนอว่านี่ จะออกทำออกให้ได้ส่งเรื่องมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมัน ก็ดูเอกสารแล้วก็คนอื่นเขาก็ทำออกได้กันหมดเลยนะแบบไม่ใช้เงินเยอะอะไรเงี้ย ก็ตกลงจะเอาค่ายนี้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในใจเราเรามีสองค่ายยักษ์ใหญ่ที่เราชอบอะเนาะแต่ค่ายนี้เขาให้โอกาสเราก็เลยอะ ลดความ อยากได้รุ่นนั้นนะมาเอารุ่นนี้สักหน่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำให้ได้เราก็มาทำเรื่อง ยังไม่ถึงกับเซ็นเอกสารเจ้านี้ เพราะเขาดันไปส่งให้กับไฟแนนซ์ที่เคย ใช้คำว่าไฟแนนซ์ที่เคยดูถูกผมแล้วกันนะครับคนเจ้าเนี้ยแต่ว่ามันคนละคนกันผมก็นึกว่าเขาจะ ไม่เหมือนกันไงเพราะว่าผมเชื่ออยู่ตลอดว่า อย่างที่ผมจะจัดคันแรกอะไฟแนนซ์เขาบอกว่าคันแรกไม่รับจัดนะครับไม่เคยมีรถไม่รับจัดเนี่ยคนเนี้ย ผมเชื่อว่าบริษัทเขาไม่เกี่ยวมันเป็นที่ตัวบุคคลเขาคิดว่ามันเสียเวลาเขาเลยไม่ทำให้เขาบอกคันแรกไม่รับจัดเลยครั้งแรกที่ผมโทรหาไฟแนนซ์นะคันแรกไม่รับจัดคนเนี้ย เพราะสุดท้าย รถยุโรปเจ้านี้ก็ไปติดต่อไฟแนนซ์บริษัทนี้นะครับซึ่งแต่คนละคนกันนะแล้วผมก็ พยายามบอกเขาทั้งหมดเลยบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ของผมเงินรถผมผ่อนกี่คันคือผมบอกรายละเอียดเขาหมดเลยแล้วผมบอกเขาว่าถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องมาทำหรือเซ็นให้มันเสียเวลานะครับเป็นการคุยกันดีนะครับเป็นผู้หญิงนะรอบนี้ พอเขาทำไปทำมาเขาบอกว่า มีเงินออกรถเท่าไหร่ผมก็เลยบอกว่าประมาณ100,000ได้ไหมไม่เกินได้ไหมเขาบอกว่าถ้าประมาณเนี้ย ไม่น่าได้อย่างน้อยต้องมีแสนกว่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยนะถ้าเครดิตดีอะไรก็เลยไม่ได้เซ็นเอกสารกับรถยุโรปเจ้านี้นะครับ แล้วก็ ไอตัว ตัวคู่แข่งกับแบรนด์นี้นะจริงๆก็เซ็นไปผ่านแล้วไม่ได้รับนะมันก็เลย มีชื่ออยู่ว่าเป็นการตรวจสอบเป็นการยื่นกู้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็ติดอยู่นะครับแล้วก็ไอยุโรปก็ไม่ได้แล้วก็มามองรถมือสองซึ่ง ทางเฮียเขาก็แนะนำว่าเนี่ยไฟแนนซ์นี้ ทำง่ายทำดีทำปล่อยเชื่อได้ด้วยความที่เป็นเฮียเขาก็อยากขายรถเนาะ ก็เราก็อยากได้ด้วยก็เลยไปดูผมไปดูเป็นเรื่องเป็นราวผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู แล้วผมก็เซ็นเอกสารทำทุกอย่างค่อนข้างมั่นใจเลยค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ สุดท้ายไม่ได้สับไฟแนนซ์ เขาเรียกว่าเครดิตเต็มนะครับเหมือนว่า รายจ่ายเราค่อนข้างเยอะเครดิตเต็มแล้วมีรถผ่อนอยู่หลายคันนะครับประมาณนี้ก็อย่างที่เขาอนุมัติเขาไม่พูดว่าไม่อนุมัติซะทีเดียวเขาใช้คำว่าอนุมัติ 47% นั้นก็ถือว่า ไม่ได้ไม่ผ่านเพราะว่ามันจะไปดาวกันแบบ 4-5 แสนนะครับขนาดนั้นออกรถใหม่ไม่ดีกว่าแล้วถ้าพูดตามความจริงเนาะก็เหมือนปฏิเสธทางอ้อมแหละแต่ใช้คำว่า อนุมัติไม่เต็มร้อย นิดนึงเหมือนเดิมนะถ้าใครยังสนใจน้ำยาขัดยางตราเทวดาก็สามารถสั่งได้ในตะกร้าใน TikTok นะครับเพราะว่าขายที่เดียวตะกร้าใน TikTok ก็ขัดกี่วันแล้วก็ดำอย่างเงี้ยนะครับข้างหลังไม่ได้ขัดนะขัดแค่ตรงนี้ ขัดแค่ล้อหน้าหลายวันแล้วเนี่ย พิมพ์คำว่าน้ำยาขัดยางตราเทวดาใน TikTok ในตอก็ขึ้นเลยนะครับก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ 1,000 ml 178 บาทนะครับส่วนถ้าใครสะดวกไปรับหน้าบ้านก็170 บาทต่อ 1 ลิตรเนาะหรือถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่ของ TikTok ก็สามารถสั่งได้ในราคาถูกๆผมเคยเห็น 60-70 บาทก็ได้นะสำหรับลูกค้าใหม่ของ TikTok เขาจะมีส่วนลดมากมายส่วน คลิปนี้นะครับก็มีจุดประสงค์ที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่าหลายคนพอผมลงคลิปไปทุกคนก็ตื่นเต้นทุกคนก็ลุ้นไปตามๆกันทุกคนก็อยากจะมาขับ ทุกคนก็ให้ความสนใจนะต้องขอบคุณมากๆนะครับแต่ก็มาลงคลิปวันนี้ก็คือมาบอกว่าไม่ได้ไปต่อคันนั้นนะไม่ได้ไปต่อคันนั้นแต่ยังมีความประสงค์หรือมีจุดมุ่งหมายอยากจะได้รถเพิ่มไหมก็ยังอยากจะได้นะครับตอนนี้ก็อาจจะ หารถเก่าๆหรือมีเงินซื้อสดไหม200,000 200,000อะไรเงี้ยเก่าๆเก่าแบบเก่าๆเลยนะที่เราจะซื้อได้อะเป็นราคาเป็นล้าน ไม่สามารถซื้อได้ ก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าก็ยังอยากได้อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนหลายคนทักมาบอกพี่เอาคันนี้ไปส่งต่อเอาคันนั้นไปส่งต่อมันพูดง่ายแต่มันทำยากนะครับการที่จะเอารถใครไปส่งต่อเขาค้างมากี่งวดแล้วล่ะเคยมีเถ้าแก่คนนึงเขาให้รถผมที่ผมเคยขับกับเขานะเอาไปส่งต่อปรากฏว่าเขาเพิ่งไปรีไฟแนนซ์มา1 2เขาค้าง3งวด4งวดแล้วนะครับถ้าผมจะเปลี่ยนสัญญามันต้องส่งไปได้ให้มันได้ปีหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นผมเคยถามอยู่แล้วก็เพิ่งไปรีมาต้องส่งให้ได้ปีหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่ค้างก็ยังไม่ต้องส่งโอ้โหต้องใช้เงินมหาศาลเลยกว่าจะได้ส่งต่อของเขาอ่ะนะก็เลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็ คันเนี้ยบอกว่าเสียดายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีไฟแนนซ์หรือเซลล์หรือใครนะครับที่เขาสนใจในการความพยายามของผมแล้วก็ มาดันให้ผมพอที่จะมีรถมาวิ่งงานอีกนะครับก็ต้องรอดูกันแต่ถ้าไม่ได้ก็ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับสำหรับการติดตามของพี่ๆน้องๆชาว YouTube ก็ทำให้ผมเกือบได้แสนซับแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็น้ำยาขัดยางก็ขายดีก็ไปกดสั่งได้ในตะกร้าใน TikTok เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกก็มาพูดจาภาษาสุริยาบรรทุกก็คือมาบอกเพื่อนๆเองนั่นเองนะครับว่าเจ้า360ที่เราทำเรื่องไปคลิปเนี้ย ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าอนุมัติแค่ 47% สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ยับเมนจะไม่กว่าเปรกวะ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย